สวัสดีทุกท่านมาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินะเกิด
บอกเตอ
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันต้องจอดลากล้อเลยทุกท่าน นะฮะ เจอกล้วยสุกนะทุกท่าน เจอกล้วยสุกนะ
อยู่สว่างสว่าง
สองตายายเกี่ยวข้าว เจอกล้วยสุกคาต้น นี่ ทุกท่านกล้วยสุกคาต้น นะครับ เอาย้ายนะขอให้เดี๋ยววันไหน ฮะมิ เปรียดแน่ขอให้เดี๋ยววะ เปรียดแน่ ของให้เดี๋ยววะ เออ ก็จะแม่จ้อนะ เออ กว่ากว่าก้าจึงกว่าดะตะกี้เด้อดิเด้อ เออ นี่ทุกท่านกล้วย กล้วยอยู่นามันสุกพอดีนะทุกท่านถ้าเราทิ้งเอาไว้เนี่ยมันก็จะถูกนกกินนะทุกท่าน
ปิดเต็กเราเอิ้นกันเป็นเฮียเอ้ยสมกลองเลย
อ่ะ เจอกล้วยสุกนะทุกท่านสุกคาต้นเลยพี่น้องเอ้ย เออเดี๋ยวเอาไป วางให้สองตายายเอากลับเอาขึ้นบ้านนะทุกท่านเพราะว่าเราจะไปหน้างาน ให้สองตายาย นะครับ เพราะกล้วยอยู่ตรงนาที่สองตายายทำอยู่พอดี อ่ะ สุกนะทุกท่านกล้วยสุกคาต้น จอดกระทันหัน ถ้าเราไม่เอาเนี่ยมันจะโดนนกกินนะฮะ
แต่อ้วนตอนเย็นจอนให้เราเก็บไว้นี่หน่อยนะ เราจะลวกกินอ่ะ เราไม่รู้ว่ามันมีเต็มเลย
จะได้ปลาหรือเปล่าดูก่อน ไม่ค่อยหมานเลยวันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งรถ
รถไข่อะ
โอ้ยลืมก่อนดังก่อนดังผมเพื่อดัง ดังจืด
รถใครไม่รู้ทุกท่าน ขี่
เสียเลยเสีย
ขี่ซาเล้งมา
โอ้โหเกือบ โอ้
รอด
เกือบเพียงจุกี้
ไปดูลงหน่อยสิ เดี๋ยวเอากล้วยให้สองตายายเอากลับนะท่าน เอากลับ ไว้กิน นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยแบ่งไปหน้างาน นะ กล้วยสุกคาต้นเลย นะท่าน ไหนมาเด็ก โน่นยายก็เกี่ยวข้าว อยู่ตรงโน้นเอาท่าน โน่น ทำไปทุกท่าน ต่างคนต่างหน้าที่นะ สองตายายเขาก็มีหน้าที่เกี่ยวข้าวของเขาไป
โอ้
กรุย
เสียพวกพวกนะ
อู้จะตกใจกว่า
จระเข้ว่ะ
มาเด็ก
ก็จองคือตัวปั่นมัดเมียงสกีนุ เขาจองไม่น่ารักก็ไม่น่ารักมือเครือลงเพชร
แน่
สวยๆของโปะของมิ อันเม็ดเบอร์ไงอันเบอร์
อืมมาเยอะแล้วผมไป
อันนั้นก็ไม่สะอาดได้อันนี้
โอเคก็สะอาดด้วยนะเสียลิตอัน อ่าบุญไม่เหาะไม่แยะสานนลง
อืมบุญเยอะแยะเลยเอ้ยก่อนกว่า
ขณะเดินทางเราก็ได้กล้วยสุกคาต้นหนึ่ง หนึ่ง
เรือ
หนึ่งเครือเนาะ ไม่ใช่หวีด้วยเนาะ
เนี่ยนั่งเรือไปมานั่งที่
หนึ่งเครือ
โทรศัพท์
โอเค ทุกท่านฝากไว้เท่านี้ก่อน เดี๋ยวขออนุญาตขับรถเดินทาง นี่ดูบรรยากาศพี่น้องเอ้ย อันนี้คือลำห้วยแถวบ้านเนาะ ข้ามคลองตรงนี้ไปก็เป็นเขตกุสุมานนะท่าน อันนี้เขตบ้านโพธินะอันนี้คือเขตบ้านโพธิ ข้ามคลองนี้ไปกุสุมานนะครับ เออแต่ไม่ใช่ตัวเมืองนะ เขตกุสุมานเฉยๆนะครับ ฝากไว้ที่นี้ครับผมเดินทางก่อน สวัสดีครับ